แค่นี้พี่ออก็เหงื่อแตกหมดแล้วนะคะ
ทำไมจะไม่เหงื่อแตกล่ะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
โอ้ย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 
นี่นะครับผมมันก็จะเป็น วงกล้ามแขนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเราก็จะได้กล้ามแขนนะครับ แล้วเราก็จะต่อยคนนี้นะครับอย่าบังกล้องครับเชือกเชือกนะครับ อะตอมมาต่อยพี่ออดิ ได้แบบเป็นการฝึกนะครับ
มาเดี๋ยวถือก่อน
ถือได้ นี่นะครับผมแล้วมันก็จะมีลูกตุ้มด้วยนะครับ
จะมีแค่นี้นะคะนี่
แล้วก็มีลูกตุ้มด้วยมาดู
มีลูกตุ้มนะคะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ลูกตุ้มนี่เป็นนะครับ
สวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่นะคะมันจะไล่จับ อันนี้คือเยอะสุดนะคะ
นี่นะครับอันนี้ประมาณ10 กิโลนะครับตามดูตาม มาต้องถ่ายเลย
อันนี้10 กิโลนะคะ
มีกล้องนี้นะ
สวัสดีค่ะพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ นะคะ
มา สวัสดีครับ อยากให้ผมร้องเพลงอะไรบอกมาได้นะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับอันนี้ประมาณ 10 กิโลนะครับ
อันนี้กล้องอยู่นะ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
ดูนะครับ มีอันนี้มี2กล้องด้วยนะครับ
ออกกำลังกายฟิตเนสใกล้ๆบ้านนะคะ
เราก็ยกนะครับ
หนูก็จะมากับพี่ชาย
แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วนะครับผม
หนูก็จะมากับพี่ชายคนหล่อคนนี้นะคะชื่อว่าพี่ออโต้นะคะ
รอบนี้อาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะผมจับอยู่
เราก็จะมาวิ่งกัน
นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้นะ
<laughs> เราก็จะมา
กดสตาร์ท
ออกกำลังกล้ามขากันนะคะ
อันนี้มันน่าจะมีจำกัดถึง200นะครับหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมลองกดดู
โอ้ย
อ๋อใช่ครับมีถึง200นะครับผมอยากให้ผมทำถึงเท่าไหร่บอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมน้องออโต้จัดให้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เพลงนี้ผมก็ขอมอบให้กับ คนที่ชื่อว่าก้าวไว้กันนะครับผม มีว่าคนหนึ่งลอยว่ายน้ำมาเพื่อเจ็บช้ำสู้รักและไม่เคย
แม่
มันพยายามตามรักตามใจแต่สุดท้ายแล้วเมื่อได้แต่น้ำตา
ไม่ต้องไลฟ์สดหรอกเพราะว่าไม่มีคนดู
จงทิ้งไว้ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็จะเริ่มวิ่งไปกันแล้วนะครับ ใครที่กำลังดู คลิปหรือวิดีโอผมอยู่นะครับผมอาจจะวิ่งตามด้วยได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มที่100ก่อนนะครับผมยังเบาๆอยู่ ฮัลโหล กล้องอาจจะสั่นเลยนะครับผม เป็นกำลังใจน้องออโต้ด้วยนะครับ คนดูกี่คน ออกกำลังกายด้วยกันนะครับผมตอนเย็น มาครับ160ครับผม ตอนนั้นผม150แล้วนะ
มีคนดู13คนแล้ว สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่
ถ้าไม่เสียงแค่นี้ไหมอ่ะ
ด้วยนะคะ
160นี่มันก็จะหมายถึงกับว่า16กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผ่อนลงหน่อยก็ได้ครับผม
อันนี้
เมื่อกี้เราวิ่ง speed ไปแล้วนะครับ
พิมพ์เป็นกำลังใจ
แล้วก็จะวิ่งธรรมดานะครับ
ให้พี่ออโต้ด้วยนะคะ
มาทำวิ่งต่อ ไปกันต่อ รู้สึกว่า มันจะเหนื่อยนะครับ เราต้องยืดก่อน พอเสร็จนะครับยืด กินน้ำก่อน เราก็ต้องพักเบรกนะครับผม ประมาณ30วิ ไปวิ่งต่อเลย
อ่ะ
นี่นะครับผม เห็นอย่างนี้ไหมครับ ผมจะมาใส่ขาครับผมไม่รู้ช่วยอะไร ผมจะมาใส่แขนนะครับ จะได้ทำให้หนักขึ้นนะครับ มาจะมาใส่ให้เราได้ไหม
สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ
แม่ถืออยู่กล้อง หนูวิ่งละ
อันนี้ที่เรากำลังเล่นกล้ามท้องกันอยู่นะครับผม ซิกซ้ายซิกขวานะครับ นี่เราก็ ที่จริงต้องทำ30ต่อเซตหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ อันนี้จะเป็น ท่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเอานะครับ นี้เราก็จะเล่นหน้าอกกันนะครับ อันนี้น่าจะประมาณเกือบ10 กิโลนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ทำ20 ครั้งต่อเซตนะครับเราก็จะทำด้วยกัน3เซตนะครับ เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ15 16 17ขึ้นสุดลงสุดนะ18 19ช่วยกันนับให้หน่อยค่ะ โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับเซตแรกตอนนั้นเราก็จะมา ยืดเหยียดกล้ามมือนะครับ นี่ครับ มองไม่ได้ น้องไม่เห็นเสื้อ อย่างนี้นะครับ ยืดกล้ามแขนด้วยนะครับ นี่จะเป็นการยืดหยุ่นร่างกายนะครับผมเริ่มแรกก็เราฝั่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าแตะถึงเท้านี่จะดีเลยนะครับ เพราะมันจะตึงช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงน่อง อะไรเนี่ยวิ่งหยุดวิ่งหยุด แล้วก็เอาเท้าเข้าไปนะครับผม เอา จะเอามาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ จะได้ ชิด แล้วก็เอาลงนะครับ โอ้โห ที่จริงต้องติดนะแต่ไม่ต้องติดก็ได้นะ ประมาณ20 วินะครับผม ใครที่ทำจนชินนะครับอันนี้มันก็จะแตะถึงพื้นได้นะครับ ตอนนั้นเราก็มาเล่นด้านนี้ครับก็เอาแขนด้านนี้ โหอย่างตึงเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย พื้นหลังอ่ะแบ็คกราวด์ ต้องทำอย่างนี้นะครับผมมันจะตึงช่วงนี้นะครับ
สวัสดีพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
ตอนนั้นก็ถึงท่าที่คิดว่ายากแล้วนะครับ นี่ครับผมไม่ถึง อะตอมมาช่วยกดหัวพี่อ้อยลงไปในนี้ เออใจเย็นใจเย็นค่อยๆหน่อย โอ้ โห อย่างตึงอย่างตึงอีกรอบ โอเคพอ
แล้วพอแล้วก็กระโดดขึ้นมาเลยว่าลง
หนักเอาเรื่องอยู่นะครับผม จากนั้นก็ ปุ๊บนี่นะครับขึ้นอย่างนี้นะครับ ท่าอะไรไม่รู้แล้วพิสดาร แล้วก็จะมีอีกท่านึงนะครับผม แม่คิดเดี๋ยวผมขยับมาแล้ว ดูนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับแม่ไม่ต้องขยับตามผม โอ้โห
สวัสดีพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
อะตอมจับให้พี่ออนเลยดิ เอาขึ้นเอาขึ้นไป
โอ้ยไม่เอา
โอ้หนักเลยครับ ตอนนี้ก็ มาท่าสุดท้ายก่อนที่เราจะลาไปนะครับ ท่าทุกคนที่ทุกคนรู้จักนะครับ คือท่าซิทอัพนะครับ เอ้ยไม่ใช่ซิทอัพนะครับวิดพื้น
สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
และเราก็เตรียมมานะครับ ให้ดูผมนะครับผม อาตูเราจะไม่ก้มลงไปนะครับแล้วเราจะลุกขึ้นมานะครับ โอ้ย ดูนะครับ20 ครั้งก็พอนะครับต่อเซตแต่ผมทำเซตเดียวพอ 1 2 3 ไหวหรือเปล่าครับ 4 5 7 9 10โอเคพอครับ ไปต่อตรงนี้ เหนื่อยเกิน บ๊ายบาย เจอกันครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันครับ